ก็เลยยังบ่ทันได้เดินทางครับ ยังอยู่หลังบ้านนะครับ อาหาร ยำปลากระป๋องครับ คืออยาก โดนๆเทื่อกินกับทรงแสบอยู่ครับ มื้อคืนผมก็ต้มมาม่าใส่ปลากระป๋องดิ ก็อันนี้แม่แนวอัน
หางตาคนงานเลยหาง
ตะไคร้ผักหอม หอมเปรย์หรือใบเลื่อย ก่อนครับ วิธีการล้างใบเลื่อยหอมเปรย์เนี่ยต้องแกะออกมาแบบนี้นะฮะ ต้องแกะออกต้องฉีกออกแบบนี้ก่อนครับเราต้องจังล้าง นะครับเพราะว่ามันอาจจะมีแบบดินหรืออาจจะมีแบบ เศษสกปรกที่อยู่ในกลีบ ของใบเลื่อยนะฮะผักหอมก็ต้องแยกออกแบบนี้นะครับ ต้องตัดค่อยตัดรากออก ใส่ผักเยอะๆครับ อาหารง่ายๆ ที่ใครๆก็คุ้นเคย มันบ่เห็นมันบ่ครับ ได้ผักแล้วนะครับ ได้หอมแล้วนะฮะสาม สหายนะครับหอม ผักหอมจีนหอมซี่หอม ผักหอมบัวผักซี่จีนแล้วก็ผักหอมเปรย์ครับ สามหอม มะนาวชึบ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 นะครับ และทีนี้พระเอกของเขาเลยนะครับ แต่บางคนก็ไม่ชอบนะฮะก็คือตะไคร้ ตะไคร้จาก เหลือเสียวไป พอมืออื่นไปกลับสารคาม อื่นกลับไปเฮ็ดธุระสารคามครับถ้าเก็บไว้ก็ จะคงสิแบบ บ่ได้เอาเฮ็ดออกบ่ได้เอาออกมากิน บางที เวลาไปเดินสายต่างจังหวัดเนี่ยถ้าซื้อของแบบไปตลาดมาเราซื้อของมาเก็บไว้คิดว่าสิได้เฮ็ดกินจังซี่โทษที่ครับกลับบ้านมาแห้งในตู้เย็น นะครับก็เลยแบบบ่ค่อยซื้ออิหยัง เป็นพ่อครัวได้อยู่เด้ครับเบิ่งฟังแต่เสียงหั่นตะไคร้ เนี่ยฮะ เป็นพ่อครัวได้อยู่หั่นตะไคร้ มาตรฐาน นะครับเดี๋ยวพามาดูยำครับทุกคน นี่นะฮะ ปึ๊บ เราก็เติม น้ำปลาแท้อย่างดีนะครับ ลงไป น้ำยาเป่าฮื้อครับ นัว ปึ๊บนะครับ วันนี้ไม่มีพริกสดนะครับ ก็จะ ใช้ พริกป่นนะฮะไร่ทิพย์ปกติอยู่บ้านแม่สีเฮ็ดไว้นะครับ แม่สีเฮ็ดไว้ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ตอนนี้คือพยายามจะไม่กินอาหารรสจัด มะนาวครับ แล้วแต่ตามใจชอบนะฮะ โอเคนะครับผมบ่มักแบบให้มันมุนปานไหนนะฮะเฮ็ดให้มันเป็นโขลเคเหลอย่างประมาณนี้ มันจะอร่อย ถ้าให้มันมุนมันจะคือ อย่างอื่น ทำมันมีพริกมันก็สิดูมีสีสันกว่านี้ เรา ไม่ต้องใส่ชูรสนะครับเพราะว่าปลากระป๋องเขานัวมาอยู่แล้ว โอเค นี่ทอดปลาทูสองตัวครับพี่แบงค์ทอด ชึบ ซิมก่อนเด้อ ผู้กินน้ำมันสิจม